ดีๆมาบอกเล่าเกี่ยวกับสุขภาพค่ะ วันนี้นะคะนี้มีเรื่องราวเกี่ยวกับมีคน มีลูกค้านะคะ แล้วก็สั่งของเข้ามานะคะ จะเป็นเขามาถามนี่ว่าเนี่ยน้องนี้เหนื่อยมาก เพลียมาก นะคะ เพราะว่าหนึ่งเครียดจากเรื่องเศรษฐกิจนะคะ เครียดจากเรื่องโควิดแล้วเศรษฐกิจแล้วนะคะ แล้วก็หวาดกลัวนะคะ ไม่รู้ว่าจะดูแลรักษาสุขภาพยังไงใช่ไหมคะ ก็เข้ามาถามว่าเนี่ยทั้งเหนื่อยทั้งเพลียนะคะ ทั้งเหนื่อยทั้งเพลียแล้วก็ทั้งเครียดกินอะไรดี กินอะไรดีให้แบบสุขภาพเราแข็งแรงสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ พี่ๆเขาก็ส่งเข้ามาถาม แล้วประจวบกับพอดีเขาบอกว่าเขาเห็นวิดีโอของนี้เด้งเด้งขึ้นใช่ไหมหน้าเขาแล้วเขาก็เอ้ย นึกได้พอดีว่านี้ทำเรื่องเกี่ยวกับสุขภาพมาแล้ว4ปีนี่ก็ดูแลสุขภาพนี่มา4ปีเขาก็เลยมาปรึกษานี่ว่าเขากิน อาหารเสริมนะคะ ยี่ห้อของประเทศไทยอยู่ ทีเนี้ยอาหารเสริมเขาหมด แล้วทีนี้เขาก็เหนื่อยเขาก็เพลียแล้วเขาก็อยากดูแลสุขภาพเขาต่อเขาควรจะกินอะไรดีนะคะ ให้สุขภาพเขาเนี่ยไม่เหนื่อยไม่เพลีย แล้วก็สร้างภูมิคุ้มกัน และก็ยังดูแลสุขภาพเขาได้อยู่นะคะนี่ก็เลยแนะนำตัวที่นี่ทานอยู่แล้ว รสชาติก็อร่อยอร่อย แล้วก็ได้ผลดีนี่ก็เลยวันนี้จะมาแนะนำให้เพื่อนๆนะคะพี่ๆได้ทราบถึงสรรพคุณนะคะในเรื่องของสินค้าอีกตัวหนึ่งนะคะ วันนี้ที่จะได้มาพูดนะคะ แล้วก็มียอดสั่งไปแล้ว14-15 เซตนะ ตัวนี้ที่นี่จะเอามาพูดวันนี้นะคะ นี้จะกิน 3 ตัวเนี้ยใส่กัน 3 ตัวนี้ใส่กัน เพราะว่าตัวแดงๆเนี่ยมันเป็นเบอร์รี่สกัดใช่ไหมคะ ตัวแดงๆเนี่ยเป็นเบอร์รี่สกัดเป็นผลไม้เกี่ยวกับเรื่องระบบไหลเวียนเลือด หลายๆคนได้กินแล้วน่ะสดชื่นนะ คะ ตัวนี้เกี่ยวกับเรื่องระบบไหลเวียนเลือดทำให้เลือดเราไหลเวียนสะดวกขึ้นนะคะ เลือดมีออกซิเจน แล้วตัวนี้ได้รางวัลระดับโลกคือรางวัล Nobel Prize การันตี เพราะฉะนั้นคือไม่ต้องพูดถึงในเรื่องสรรพคุณและแสดงว่ามีรางวัลระดับโลกการันตีเนี่ยมันดียอดเยี่ยมแล้วนะคะ ตัวนี้ก็คือเป็นเบอร์รี่สกัดนะคะทำให้ระบบไหลเวียนเลือดสะดวกขึ้นดีขึ้นเลือดมีออกซิเจนนะคะ ร่างกายของคนเราอย่างที่นี่บอกว่าเซลล์ทุกส่วนในร่างกายนะคะ จะต้องใช้เลือดนะคะเป็นอาหาร เพราะฉะนั้นถ้าเลือดเราดีเลือดเราสะอาดมันไหลเวียนไปทุกส่วนใช่ไหมคะไหลเวียนได้สะดวกไปทุกส่วนของร่างกาย ทุกส่วนของร่างกายเราก็สดชื่นกระปรี้กระเปร่าแข็งแรงนั่นเองนะในการทำงาน แล้วก็คนที่อีกอย่างคนที่เครียด ใช้แรงงานหรือว่าทำงานนะคะ แล้วอยากจะสดชื่นนะคะ ดื่มเข้าไปแค่ซองเดียวนะ ดื่มซองเดียวต่อวันเลย คุณก็จะสดชื่นเลย คนที่เป็นโรคเส้นเลือดในสมองแตกกินเหล้าเยอะๆ สมองตีบอย่างเงี้ย คอเลสเตอรอลไขมันความดันเบาหวาน แล้วก็คนที่อยากจะสดชื่น แล้วตัวนี้ต้านอนุมูลอิสระเป็นพันเท่า ต้านอนุมูลอิสระเป็นพันเท่านะคะ ค่อนข้างเยอะมาก แปลว่าอะไร แปลว่าเราก็จะห่างไกลจากโรคมะเร็งพร้อมทั้งชะลอวัยชะลอแก่ได้ด้วยนะคะ กินแล้วหนุ่มสาวนั่นเองนะคะ ผู้ชายกินแล้วเนี่ยเพิ่มสมรรถภาพทางเพศนะคะ พร้อมทั้งช่วยในเรื่องของการเผาผลาญกินแล้วไม่อ้วนนั่นเอง เยี่ยมไหมจริงๆแล้วประโยชน์มันเยอะมากนะคลายเครียดด้วยเลยนี้ก็จะดื่มเป็นประจำนะคะ ตัวที่หนึ่งแล้วที่นี้ใช้นะคะนี่ก็เป็นตัวนี้เสร็จแล้วนี่ก็เลยไปนั่งฟังคุณหมอนะคะ คุณหมอพูดเนี่ยหลายๆเทปวิดีโอเลยนะคะ แล้วก็คุณหมอหลายๆ คนจะบอกว่าให้กินผักให้กินผักผักมันเป็นยา อ้าวทำไงทีเนี้ยไอเนี้ยเป็นเบอร์รี่และเราก็ชอบได้ระบบไหลเวียนเลือดแล้วแล้วทีนี้คุณหมอบอกกินผักเป็นยา นี้ก็เลยมากินตัวนี้นะคะ ตัวนี้เนี่ยเป็นผักต้านอนุมูลอิสระนะคะ เป็นผักผลไม้เนี่ย20 กว่าชนิดเป็น superfood นะคะ เป็นผักดีๆ เด่นๆ ในเรื่องของการ ต้านอนุมูลอิสระ แล้วก็ไปซ่อมแซมร่างกายนะคะ ซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอ ซ่อมแซมร่างกายเรา ตัวนี้มีซูเปอร์ผักดีๆ ทั้งนั้นเลย นี่ก็เลยเอา2ตัวเนี่ยมากิน และก็ชงใส่กัน เพราะนั้นนี่จะได้ทั้งผัก แล้วก็ได้ทั้งผลไม้ เพราะอะไร เพราะว่าถ้าบางคนเขาจะแย้งนี่บอกว่า เนี่ยไปซื้อกินก็ได้ ซื้อผักสดมากินผลไม้สดดีมากที่จะกินผักสดผลไม้สด แต่ว่ามันก็ต้องมีปริมาณว่ากินเท่าไหร่มันเพียงพอกับความต้องการ และผลไม้อะไรยังไงบ้าง ทีเนี้ยบางผลไม้มันมีน้ำตาล ทีเนี้ยน้ำตาลน่ะเป็นตัวที่ทำลายร่างกายมากนะคะ ตัวน้ำตาลเนี่ยเป็นตัวที่ทำลายไม่ว่าจะลด สมรรถประสิทธิภาพนะคะ ในเรื่องของการสร้างภูมิคุ้มกันแล้วนะคะ ไปทำลายส่วนต่างๆของร่างกาย ผิวพรรณแล้วก็ด้วยความแก่แล้วด้วยกินน้ำตาลเยอะๆก็แก่ไวด้วยนะคะ ถึงว่าน้ำตาลมันจะบูตให้ร่างกายเราสดชื่นก็จริง แต่ว่ามันก็มีเอฟเฟกต์มีผลข้างเคียงนั่นเองฉะนั้นนี้ก็เลยไม่แน่ใจว่าอย่างเนี้ยทำงานหนักแล้วเครียดนี่ไม่สามารถที่จะนั่งกินผักกินผลไม้ได้เป็นกิโลกิโล2กิโลต่อวันนะคะ เพื่อให้เพียงพอกับร่างกาย เสร็จแล้วนี้ก็เลยอ่ะมีตัวช่วยตัวเสริมแล้วราคาก็จับต้องได้ตัวนี้มี30ซองนะคะ1ห่อเนี่ยมันจะมาอยู่อย่างเงี้ย มีอยู่30ซอง ตัวนี้แค่395ไหมนี่จำไม่ได้ดีนะคะ300กว่า เพราะนั้นตกแค่ไม่กี่บาท ตกแค่ไม่กี่ตังค์นะคะนั้นได้กินได้30วัน เพราะนั้นคุ้มค่า เหมือนเราไปซื้อผักผลไม้แพงกว่านี้นะคะ แต่ว่านี้ก็ไม่ได้เถียงว่าถ้ากินผักผลไม้ได้มันเรื่องดีกินเลย กิน แต่ถ้าเมื่อไหร่รู้สึกว่ามันขาดมันยังเหนื่อยอยู่นะคะ อายุเยอะๆแล้วกินก็เคี้ยวไม่ลงกลืนไม่ได้นะคะ อย่างนี้นี่เครียดมานี่ทำงานเยอะนี่ก็กินไม่ลงใช่ไหมคะเคี้ยวไม่ได้นี่ก็เลือกที่จะดื่มเข้ามาช่วยเสริมนะคะ ดูแลร่างกาย เสร็จแล้วก็มีตัวนี้อีกทีเนี้ยแนะนำตัวนี้200กว่าโครน235หรือเท่าไหร่นี่แหละ มี30เหมือนกัน เนี่ย ตัวนี้เป็นไฟเบอร์กากใย ไฟเบอร์กากใยก็จะมาจากพวกข้าวบาเล่ข้าวสาลี นะคะพวกข้าวโพดต่างๆนะคะตัวนี้เหมาะสำหรับคนที่จะ diet เหมาะสำหรับคนที่จะ diet แล้วก็บำรุงลำไส้นะคะทำให้ลำไส้เราแข็งแรงขึ้นแล้วก็ขับถ่ายสะดวกขึ้นนี่ก็ใช้3ตัวเนี่ยกินเข้าไปเลยกินคู่กันเข้าไปสุดยอดสามารถตัวนี้ใช้1ซองแต่2ตัวนี้คุณสามารถใช้อย่างละครึ่งซองได้คุณก็กินได้ไป60วัน นะคะ ก็กินได้60วันแต่วันนี้นี่จะกินอย่างละ1นะคะวิธีการก็ทำได้ง่ายๆนะคะทำได้ง่ายๆเดี๋ยวยกตัวนี้ขึ้นหน่อย อ่ะ นี่ก็เอาตัวนี้ แนะนำเลยสุดยอด กินมาแล้วจนติดใจ แล้วขอแนะนำต่อนะคะเพราะงั้นนี้เลิกกินไปแล้วเพราะว่าเงินกว่าเราจะหามาได้แต่ละบาทมันค่อนข้างยากนะคะแล้วก็เหน็ดเหนื่อยเพราะฉะนั้นการที่นี้จะเสียเงินนะคะไปซื้ออะไรก็แล้วแต่มันจะต้องคุ้มค่านะคะและนี้เป็นพวกที่แบบว่า สุขภาพสุดโต่งพวกไขมันพวกของทอดเนี่ยนี้จะเขาไม่ค่อยกินเลยนะคะเราจะกินผักผลไม้กินอาหารค่อนข้างคลีนพอสมควรนะคะแล้วก็ในเรื่องดูแลสุขภาพเนี่ยเราไม่เป็นรองใครเลยเพราะว่าเราเนี่ยทำงานเยอะใช้สมองแยะนะคะถึงแม้ว่านี้จะไม่ได้ทำงานในเรื่องของการแบกหามหรือใช้พลังนะคะแต่ว่า ใช้ความคิดอยู่กับหน้าคอมกับหน้าจอเยอะเราก็เกิดความเครียดเพราะนั้นพวกนี้ช่วยทั้งผ่อนคลายความเครียดคลายกังวลแล้วก็ช่วยให้เราสดชื่นกระปี้กระเป๋าทำให้เราผ่อนคลายนะคะ ร่างกายมันเกิดการซ่อมแซมเกิดการผ่อนคลายเราก็เกิดไอเดียเกิดมันสมองเกิดพลังงานที่จะไปหาเม็ดเงิน ต่อนะคะนั้นก็ แบบนี้เลย สินค้านี้นะที่นี่พูดไปแล้วเนี่ยกินแล้วไม่ชอบไม่ถูกใจเอามาคืนนะนี่คืนเงิน30วันนะนี่การันตีขนาดนั้นเลยนะ เพราะนี้กินมาแล้ว4ปีเนี่ย <laughs> นี่กินมาแล้ว4ปีนะคะสินค้านี้อย่างที่บอกว่านี่การันตีทุกตัวนะคะซื้อไปแล้วไม่ชอบนะคะเพราะบางทีคนเราอ่ะมันชอบไม่เหมือนกันใช่ไหมคะความชอบเราไม่เหมือนกันบางทีคนชอบสีขาวบางคนชอบสีดำใช่ไหมคะเรามีความชอบที่ไม่เหมือนกันเพราะนั้นก็ไม่ว่ากันถ้ากินแล้วไม่ดีไม่ชื่นชอบเอามาคืนนี้ก็คืนเงินให้นะคะเพราะนั้นสินค้าเราการันตีทุกตัวว่าสินค้าเราเนี่ยเป็นสินค้านะคะปลอดสารพิษนะคะแล้วก็ปลอดสารเคมี สารสกัดธรรมชาตินะคะแล้วก็ได้รับอย.จดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายนะคะของแต่ละประเทศนะคะเรามี167ประเทศทั่วโลกนะคะแล้วก็จดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายของประเทศนอร์เวย์นะคะแล้วก็เสียภาษีถูกต้องนะคะสินค้าเนี้ยนะคะบวกภาษีเรียบร้อยเพราะฉะนั้นเราก็เป็นส่วนหนึ่งในการสนับสนุนนะคะรัฐบาลนะคะประเทศที่เราได้อยู่นั่นเองแล้วก็ปลอดภัยหายห่วงนะคะแล้วก็มีอย.นะคะรับประกันนะคะเราจดทะเบียนในเรื่องของสินค้าวิตามินนะคะ จากสารสกัดธรรมชาตินี่จะพูดย้ำว่ามนุษย์ของคนเราเกิดจากธรรมชาติเราควรจะเลือกสารสกัด อาหารเสริมเนี่ยผลิตจากธรรมชาตินะคะ เพื่อไป เสริมไปดูแลไปบำรุงในส่วนที่เราขาดการกินผักผลไม้ของสดเป็นเรื่องที่ดีและจำเป็นมากดีมากที่คุณทำได้ แต่ถ้าเมื่อไหร่คุณรู้สึกว่าคุณเหนื่อยคุณเพลียและคุณกินไม่เพียงพอให้หาอาหารเสริมนะคะ ไปดูแลร่างกาย อย่าปล่อยให้ร่างกายมันขาดมันอด มันเสื่อมจนเอาไม่อยู่จนต้องไปล้มหมอนนอนเสื่อ เพราะวันนั้นหมายความว่าคุณไม่สามารถ แข็งแรงไปทำงานได้นะคะ ออกไปหาเม็ดเงินไม่ได้สร้างความมั่นคงให้กับ ชีวิตไม่ได้นั่นเอง เพราะนั้นอย่าปล่อยให้เราต้องเจ็บป่วยนะคะ กินไว้ดูแลไว้ชะลอไว้นะคะ อย่างที่บอกว่าสินค้าเนี่ยจับต้องได้ราคาจับต้องได้หมดไม่ได้สูงอย่างที่คิดนะคะ จับต้องได้ เพราะนั้นอย่างที่บอกว่าพอเรามีสุขภาพที่ดีแล้วร่างกายที่ดีแล้วเราสามารถ มีพละกำลังนะคะ ไปหาเงินไปสร้างอนาคตเราได้อีกอ่ะเดี๋ยวก็นี่ก็เอาตัดออกนะคะ นี่ก็เอา3ตัวเนี่ย ใส่ลงไปในขวด อย่างที่นี้บอกว่า2ตัวเนี้ยคุณสามารถใช้อย่างละครึ่งได้ ถ้าคุณใช้อย่างละครึ่งก็จะเป็นใช้ได้60วัน ถ้าใช้อย่างละซองวันนี้ก็30วันนะคะ นี่ก็เอา ใส่ลงไปในขวดนะคะ ง่ายดีหรือใครมีแก้วอยากใส่แก้วก็แก้ว แต่นี่เอาใส่ขวดมันง่ายนะคะ ใส่อย่างนี้หนึ่งเป็นผักนะคะ อย่างที่บอกว่านี่เป็น superfood เป็นผักนะคะ ช่วยสร้างภูมิคุ้มกันให้กับร่างกาย ซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอนะคะ แล้วก็ต้านอนุมูลอิสระนะคะห่างไกลโรคมะเร็งนี่สบายเลยนะคะ ช่วยมีภูมิคุ้มกันก็คือว่าทำให้เราเจ็บป่วยน้อยลงนะคะ เรามีภูมิคุ้มกันป้องกันโรคต่างๆ ตัวนี้ดีมากกินแล้วผิวพรรณก็สวยด้วยร่างกายก็แข็งแรงนะคะ ส่วนตัวนี้ก็เป็นเบอร์รี่สกัดนะคะ ในเรื่องของระบบไหลเวียนเลือดนะคะ อย่างที่นี้บอกว่าทำให้เลือดสะอาดเลือดมีออกซิเจน ไหลเวียนเลือดได้ดีขึ้นนะคะทำให้หลอดเลือดเราเนี่ย มันยืดตัวนะคะ แล้วก็แข็งแรงนะคะ หลอดเลือดไม่เปราะไม่บางจะได้ ปลอดภัยจากการเป็นเส้นเลือดในสมองแตกเส้นเลือดในสมองแตกมาจากความดัน นะคะ การกินแอลกอฮอล์เยอะความดันต่างๆ ความเครียดต่างๆด้วยเนาะอันนี้ก็ช่วยให้เราคลายเครียดผ่อนคลายนะคะ หลับสบายผิวพรรณสวยงามนะคะ กินแล้วหน้าเด็กด้วยนี่โคตรชอบคือแบบว่านี่กินไม่ขาดเลยนะ เพราะว่านี่รู้ว่าเขาต้าน มีสารต้านอนุมูลอิสระพันเท่ามี growth hormone มันมี growth hormone growth hormone รู้ไหมคืออะไร growth hormone เป็นสารหลั่งของความ หน้าเด็กเอาง่ายๆนะคะ growth hormone เนี่ยจะทำให้เรายังมีความเป็นเด็กอยู่นะคะ เพราะนั้นใครอยากจะมี growth hormone คุณต้องเข้านอนตั้งแต่4 ทุ่มยันตี 2ใช่ไหมในช่วงเวลานี้ที่ growth hormone มันจะออก แล้วก็ตัวนี้ก็ช่วยสร้างนะคะ growth hormone ได้ด้วยนะคะ กินแล้วผิวพรรณเราก็จะดี หน้าเราก็เด็ก สุขภาพร่างกายเราก็แข็งแรงสดชื่นกระปรี้กระเปร่าเขาบอกว่าตัวนี้เป็น energy drink เลย แต่เป็น energy drink จากธรรมชาตินะคะ เป็นสารสกัดธรรมชาติล้วนๆนะคะ เป็นพวกเบอร์รี่สกัดได้รับรางวัลโนเบลการันตีอย่างที่นี้บอก และกินตัวนี้ไม่อ้วนด้วยนะคะ พวกนี้ช่วยในเรื่องของการเผาผลาญ ช่วยในเรื่องของการเผาผลาญกินแล้วไม่อ้วนเน้นย้ำนะคะเป็นความหวานเนี่ยจากผลไม้นะคะเพราะนั้นก็คือเขาก็จะคงเหลือไว้นะคะตัวนี้นะคะก็เอา 2-3 ตัวนี้รวมกันก็จะออกเปรี้ยวอมหวานหลับก็สบายคลายเครียดได้ด้วยผิวพรรณก็ดีชะลอแก่ชะลอวัยเนาะเลือดลมก็ดีตัวนี้กินเข้าไปเลยนะคะอันนึงเป็นผักอันนึงเป็นผลไม้นี่ก็ใส่ไปอย่างนี้เลยอย่างที่นี่บอกว่าคุณสามารถใส่อย่างละครึ่งซองได้หรือจะ1ซองวันนี้ว่า ส่วนตัวนี้เน้นย้ำอีกทีหนึ่งตัวนี้เป็นพวก diet อะ <laughs> ขา diet มาเลยใครไม่อยากอ้วนมากบางที30กว่า up แล้วเนี่ยกินอะไรมันก็อ้วนกินอะไรก็แบบเฮ้ยทำไมมันอ้วนจังท้องฉันก็ป่องไขมันฉันก็ขึ้นทำไมมันอ้วนง่ายมันไม่เหมือนสมัยตอนเราเป็นสาวๆถูกต้องนะ14 15น่ะมันไม่อ้วนสักทีแต่ผอมก็ลองผอมก็ลองอยากจะอ้วนแต่พอ30 up กินน้อยก็อ้วนทำยังไงก็อ้วน1นะคะในเรื่องของว่าเผาผลาญเราน้อยลงนะคะคนอายุ30 up เนี่ยเผาผลาญน้อยลงนะคะแล้วก็เรื่องระบบของฮอร์โมนต่างๆนะคะตัวนั้นมันเป็นเชื่อมสุขภาพมาเลยถ้าคุณกินพวกนี้ระบบฮอร์โมนระบบ ภูมิคุ้มกันนะคะแล้วก็สมดุลในร่างกายคุณจะปรับสมดุลได้นะคะตัวนี้ก็จะช่วยในการเผาผลาญแล้วก็ไม่อ้วนตัวนี้ทำให้ลำไส้เราแข็งแรงแล้วก็ขับถ่ายนั่นเองนะคะตัวนี้เป็นไฟเบอร์นะคะจากพวกข้าวโอ๊ตข้าวสาลีต่างๆนะคะข้าวโพดตรงนี้ก็ทำให้เราพวกสาย diet เนาะกินแล้วตัวนี้มันก็จะไปอิ่มในท้องทำให้เราทานได้น้อยลงนะคะแต่ได้สารอาหารที่ครบถ้วนขับถ่ายแล้วก็สะดวกลำไส้แล้วก็แข็งแรงอ่ะใส่ไปเลย3อัน แล้วก็เอาน้ำใส่ง่ายๆน้ำเป็นน้ำอุณหภูมิเย็นปกตินะคะ ก็น้ำใส่ การกินน้ำเยอะๆเนี่ยนี่จะใส่ไปเต็มขวด เพราะว่าอะไร น้ำเนี่ยมีประโยชน์มากกับร่างกาย ใครกินน้ำได้เยอะๆนะ คุณรู้ไหมว่าหนึ่ง น้ำเนี่ยช่วยให้เราเขาดูแลสุขภาพเรานะคะกินวันละ8-10 แก้วเนี่ยดูแลสุขภาพ กินเยอะๆๆๆๆมากกว่านั้นนะคะไปช่วยทำให้ผิวพรรณคุณสวยงาม แล้วถ้าคุณกินเยอะกินบ่อยๆคุณหิวคุณหิวข้าวคุณกินน้ำหิวข้าวคุณกินน้ำทำให้คุณผอมได้ด้วย ดีไหมเพราะฉะนั้นน้ำนะเป็นอะไรที่แนะนำให้คุณทาน ให้คุณดื่มเยอะๆน้ำนี่ช่วยรักษาโรคหลายโรคเลยดีมากมายกับร่างกายอย่างที่บอกว่าน้ำเนี่ยถ้าคุณกินนะมันมี3ระดับเลย8-10 แก้วกินแล้วนะคะตัวนี้ก็จะบำรุงร่างกาย นะคะ8-10 แก้วเนี่ยบำรุงร่างกาย ถ้าคุณกินมากกว่า8-10 แก้ว2 ลิตรหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะจะช่วยให้ผิวพรรณคุณสวยกระจ่างใสขึ้นนะคะ ผิวพรรณจะสวยกระจ่างใสขึ้นจะไม่เหี่ยวไม่แห้ง ใครมีผิวเหี่ยวผิวแห้งนะกินน้ำเยอะๆมันจะช่วยทำให้ผิวพรรณเราเต่งตึงขึ้นนะคะถ้าขาดน้ำจะเหนื่อยจะเพลียผิวพรรณจะแห้งจะเหี่ยวเสร็จแล้วถ้ากินไปเยอะกว่านั้นเราหิวข้าวเมื่อไหร่กินน้ำหิวข้าวเมื่อไหร่กินน้ำหิวข้าวเมื่อไหร่กินน้ำนะคะคุณจะผอมลง เจ๋งไหมน้ำดีนะ ประโยชน์เยอะ วันนี้ก็ยังไม่ได้กินเพราะรอ <laughs> ทำงานตั้งแต่เช้านะคะมีลูกค้าโทรเข้ามาสั่งสินค้าตัวนี้นะคะแล้วก็ได้พูดคุยกันดีมากมายเลยนะคะเขาก็นี่ก็ได้จัดเสร็จไปแล้วก็ดื่มง่ายๆแบบนี้ รสชาติ เขาจะออกเปรี้ยวอมหวาน แน่นอนว่ามีกลิ่นของ ผลไม้กลิ่นของผักกลิ่นทีต่างๆก็จะออกเป็นสีเขียวขุ่นแบบนี้เพราะว่าตัวสีผักมันจะเข้มกว่าสีแดงนะคะอร่อย อร่อยดีเลย นี่จะชอบแล้วก็ผิวพรรณก็สวยนี่บอกเลยว่านี้กิน2ตัวเนี้ย คือ2เหตุผลหลักๆเลยก็คือ1สุขภาพดี2ผิวพรรณนี้ดีนี่ไม่อยากแก่ นะคะแต่เขาให้มากกว่านั้นแต่แค่2เหตุผลนี้นี่ก็กินละอีกอย่างราคามันจับต้องได้มันไม่ได้แพงนะคะราคาจับต้องได้และเป็นสินค้าคุณภาพจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายนะคะแล้วก็เป็น สินค้านะคะธรรมชาติ 100% เพราะฉะนั้นปลอดภัยหายห่วงอย่างที่บอกว่าถ้าซื้อสินค้ากันนี้นี่การันตีที่30วัน ฟังแล้วนะคะสนใจอยากทดลองสั่งได้แล้วพอเอาไปกินแล้วเฮ้ยเราไม่ชอบเราเหม็นเขียวหรือว่ามันไม่อร่อยหรือว่าอะไรก็แล้วแต่หรือมันไม่ดีสำหรับคุณก็ส่งคืนมานะคะนี่คืนเงินนะคะเราคืนเงินสบายๆเลยนะคะอย่างที่บอกว่าคนเรามีรสนิยมมีความต้องการมีความชอบไม่เหมือนกันเพราะฉะนั้นดีกับนี้อาจจะไม่ดีคุณก็ได้เพราะฉะนั้นอย่าเพิ่งเชื่อนอกจากคุณจะได้ลองก่อนนะคะสุขภาพอยู่ที่มือคุณแล้วนะสุขภาพอยู่ที่มือคุณนะคะเลือกเอาว่าเราต้องการตัวไหนไปดูไปเสริมนะคะอย่างที่นี่บอกว่ายิ่ง30อัพแนะนำเลยว่าต้องกินแล้วแหละวันนี้เพราะว่าร่างกายมันเสื่อมมันโทรมมันเอาไม่อยู่นะคะร่างกายมันเสื่อมมันโทรมมันเอาไม่อยู่และอีกอย่างบางคนเนี่ยชอบกินอาหารที่ตัวเองติดปากมานะคะติดปากมาแล้วทีนี้บางอย่างก็ทำร้ายร่างกายโดยที่เราไม่รู้ตัวไม่ว่าจะเป็นพวกน้ำตาลต่างๆของหวานต่างๆนะคะน้ำตาลเยอะๆทำร้ายร่างกายนะคะลดภูมิคุ้มกันคุณลงแน่นอนนะคะต้องระวังยิ่งช่วงนี้โควิดมี พยายามเลี่ยงน้ำตาลเพราะว่าพอเราไปกินอาหารที่สร้างภูมิคุ้มกันดีๆแล้วก็ตามแต่พอเราไปกินน้ำตาลปุ๊บคุณรู้ไหมว่าภูมิคุ้มกันอ่ะมันจะ drop ตัวลงนะคะมันจะ drop ตัวลงมาทันทีเพราะฉะนั้นน้ำตาลอ่ะอันตรายก็พยายามลดน้ำตาลแล้วก็ของมันของทอดต่างๆอะไรอย่างเงี้ยของหมักของดองนะคะเพราะนั้นก็คือถ้าเราเสริมได้ให้เราเสริมนะคะเสริมไม่ได้ไม่เป็นไรนะคะถ้าเมื่อไหร่ที่เดี๋ยวมันจะช้าเกินไป <laughs> นี่พูดเพราะนั้นเราจับต้องได้ไง ราคามันจับต้องได้หมดเลยไม่ใช่ว่ามันโอ้โหเราจับต้องไม่ได้จริงไหม วันนี้ก็แนะนำไว้นะคะฝากเพื่อนๆไว้เนาะหากเทปวันนี้นะคะเป็นประโยชน์นะคะก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะหากเทปวันนี้เป็นประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์วันนี้ขอให้ทุกท่านนะคะมีความสุขในวันเสาร์อากาศดีมากฟินมากเดี๋ยวจะออกไปปลูกผัก <laughs> ช่วงนี้กำลังอินกับการปลูกผักทานเองนะคะ เดี๋ยวนี้จะเพาะพริกด้วยนะคะกำลังอินกับการปลูกผักแล้วก็เป็นการผ่อนคลาย จิตใจเรานะคะทำให้เรามีจิตใจเบิกบานแจ่มใสนั่นเองพอได้คลายเครียดเนาะเราได้กินผักของเราปลูกเองก็มีความภาคภูมิใจ ฝากเพื่อนๆไว้นะคะ เจอกันใหม่ในเทปม้วนหน้าจ้า สวัสดีค่ะ